Been defeated.
เอ๊ะ เอ๊ะ
เข้ามา
You have been defeated.
ไอ้เหี้ยมึง
เสร็จกูแน่ เฮ้ยอี เสร็จกูแน่
ไม่ได้แดกกูหรอก
มาดูเหตุการณ์นี้ครับ นี่ครับผมกำลังจะวาร์ปแต่นาคอสมาพอดีนะครับ และได้เก็บเพื่อนๆอีก3ตัวนะครับ ทำให้ผมและเพื่อนๆเนี่ย ต้องกลับมาแก้แค้นอีกครั้ง ด้วยการจับครับผม เรียบร้อยอะ แล้วมาช็อตนี้อะฮารัมจับไปครับตอนนี้ผมจับต่อฮะจังหวะนี้แค้นมากครับผม แค้นจริงๆ
An ally has been defeated.
โอ้ผู้สาวสิไปไสน้ออ้ายไปส่งบ่
Your tower has been destroyed. Enemy onslaught.
เฮ้ย ไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะ
อ้าว เฮ้ย
มึงดูตัวกูไหม
อธิบายน้อง
Your team has destroyed a tower.
Skill ultimate ยังไม่
You have defeated an enemy. You have been defeated.
ขอแรงหน่อย นี่คือลูกศรของฉัน
ไม่ได้แดกกูหรอก
ถอย
You have been defeated.
กูแบนมึงละไอ้สัส
An ally has been defeated. An enemy has
กูบ่เต็มมองไหน กูบ่เต็มมองไหน
ทุกมองค่ะ
กูบ่เต็มมองไหน
ทุกมอง
กูบ่แม่นปัญญาอ่อน
ปันขยู
กูบ่ได้เป็น จริงๆกูบ่ได้เป็น
น้อง รอพี่แป๊บนิดเดียว